นมนั่นเองครับ ใหญ่ไปไหนเนี่ย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sho-on Review EP ที่ 86 กันแล้วนะฮะ บอกเลยว่าถึงจังหวะนี้คุณจะเบื่อกันไม่ได้แล้วนะครับเพราะผมยังมีของเด็ดๆมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกมากมายเลยนะฮะ และฟิกเกอร์ที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะฮะเป็นหนึ่งในตัวละครสาวสวยจากอนิเมะระดับโลกนั่นก็คือ One Piece กับโมเดลตัวนี้ครับ และนี่ก็คือฟิกเกอร์นะฮะโบอาแฮนค็อกนะครับจากค่ายบันเพสโตนะฮะกับรุ่น Stampede Glitter and Glamours โบอาแฮนค็อกครับ โบอาแฮนค็อกตัวนี้นะครับทำออกมาถึง2เวอร์ชันนะฮะนั่นก็คือเวอร์ชันที่เป็นชุดสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ชุดเหมือนในภาพยนตร์นะฮะแต่ตัวฟิกเกอร์เหมือนกันเดะเลยนะครับไม่มีอะไรแตกต่างนะครับแค่ชุดเปลี่ยนสีเฉยๆนะฮะ ผมจะบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับและยอมรับตามตรงนะฮะว่าผมก็ไม่ใช่แฟนวันพีซอย่างเหนียวแน่นเท่าไหร่นะฮะแต่น้องผมที่รู้จักกันนะเขาเป็นแฟนวันพีซกันหนาแน่นมากเลยนะฮะเขาบอกว่า โบอาเนี่ยจะวาดแต่ละครั้งต้องวาดมาแบบ โคตรของโคตรสวยเลยถึงจะออกมาได้เป็นตัวละครที่ต้องพิถีพิถันมากนะฮะดังนั้นโมเดลนะฮะหรือฟิกเกอร์ก็ต้องออกมาแบบพิถีพิถันถึงความสวยงามสุดทรงองค์เอวนั่นเองครับ <laughs> เรามาดูกันที่รายละเอียดของตัวกล่องโมเดลกันหน่อยดีกว่านะครับ ด้านหน้านะฮะจะเห็นเลยว่าเป็นรูปโบอาแฮนค็อกนะในชุดของ Stampede นั่นเองนะครับแล้วก็ข้างบนจะเขียนว่า Glitter นะฮะ and Glamours นะครับ One Piece Stampede นะฮะแล้วก็โลโก้ของบันเพสโตนั่นเองครับส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นรูปโบอาแฮนค็อกนะเป็นรูปของฟิกเกอร์ที่มีขนาดเกือบๆจะเต็มตัวและอีกนิดนึงส่วนด้านนี้นะฮะก็จะเป็นแบบรูปของฟิกเกอร์แบบเต็มตัวเลยนะฮะแบบโอ้โหมีหลายมุมให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โห มุมนี้นี่จับประเด็น ส่วนด้านหลังนะครับนี่ฮะจะเห็นเลยว่ามีโบอาถึง2เวอร์ชันนะฮะเป็นเวอร์ชันแบบเป็นชุดในภาพยนตร์นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่เป็นชุดเหมือนในฟิกเกอร์ตัวนี้นั่นเองครับ เมื่อปีที่แล้วนะฮะหรือประมาณเกือบครึ่งปีที่แล้วนะครับลุงบันหรือลุง Bandai ที่เรารู้จักกันอย่างดีนะฮะในชื่อของแวดวงการขายของเล่นเนี่ยต้องรู้จักลุงบันอย่างแน่นอนนะครับลุงบันก็ได้เข้าซื้อกิจการของบันเพสโต้นะฮะก็จะมีโลโก้ของ Bandai สีฟ้ามาด้วยนะครับแบบนี้เลยฮะ เปิดข้างบนมานะครับก็จะมีเป็นกระดาษลังอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ผมจะขออนุญาตนอนแล้วกันนะครับ มาคุณผู้ชม เปิดไปพร้อมๆกัน เปิดออกมาแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าบันเพสโตนั้นมีกล่องขนาดใหญ่นะฮะดังนั้นเขาจึงกันกระแทกด้วยการที่มีกระดาษลังอีกชั้นหนึ่งอยู่ด้านในนะฮะ เพื่อห่อหุ้มตัวฟิกเกอร์ไม่ให้เกิดจากการเสียหายหรือเกิดการกระแทกนั่นเองนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ โอ้โห ผมกะนะฮะ กะในประมาณถึงประมาณ 22-23 เซนได้เลยนะฮะ โอ้โห ขนาดอยู่ในถุงซีลยังสวยงามขนาดนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ มาพร้อมกับฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆมาให้ด้วยนะฮะ ทำเป็นเล่นไป แกะแล้วนะ คุณผู้ชมครับนี่ก็คือฐานนะฮะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆนะฮะซึ่งค่ายต่างๆเนี่ยก็จะทำคล้ายๆเหมือนฐานประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบวงกลมใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยเขาทำเอาไว้สำหรับแบบว่า figure ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับส่วนที่เป็นแง่งขึ้นมานะฮะให้เอาตัวโมเดลเนี่ยหรือตัว figure เนี่ยวางนะครับส่วนเท้าที่เป็นส้นสูงเนี่ยก็จะพอดีกับตรงนี้เลยนะฮะมาดูตัว figure กันหน่อยดีกว่านะครับ สาวสวยออกมานี่สิเช โอ้โห งามคุณผู้ชมครับดูฮะ ดูนะครับ อ่ะฮะ จะเห็นเลยว่าการปั้นหน้าของเขาเนี่ยออกมาได้ เนียนนะฮะเนียนเขาใช้ว่าเนียนเลยดีกว่านะครับแล้วก็มีความสวยงามมากเลยนะฮะการปั้นหน้าออกมาได้ให้ดูสวยงามเนี่ยตามฉบับการ์ตูนหรือแอนิเมะเนี่ยบอกเลยเป็นเรื่องยากมากนะฮะ นี่คุณผู้ชม โอ้โหสวยงามมาก เห็นไหมขนาดต้มหูอ่ะ ต้มหูที่เป็นรูปงูอ่ะ โอ้โห เสื้อผ้าครับเสื้อผ้าเนี่ย costume เนี่ยทำออกมาได้แบบ สวยอ่ะและการลงสีเนี่ยแบบ สุดยอดจริงๆและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ นมนั่นเองครับโอ้การปั้นนมออกมาได้แบบ ใหญ่และเนียนมากอ่ะเนียนแบบ มันดูแล้วมันชวนเย้ายวนมากเลยนะคุณผู้ชมและดูถึงตรงนี้ฮะนิ้วครับ โอ้โหมันแบบทุกอย่างในลงตัวองศาพอดีมากเลยนะฮะ ผมรู้ว่าคุณผู้ชมต้องการแบบนี้ใช่ไหม <laughs> นี่โอ้โห คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลองเอา figure เนี่ยมาประกอบคู่กับฐานดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะแง่งที่ผมบอกนะครับมันก็จะอยู่ตรงส้นของส้นสูงพอดีเป๊ะเลยนะฮะบอกเลยว่าเป๊ะเป๊ะโอเค นี่ฮะคุณผู้ชมครับ ลงล็อกพอดีเลยนะครับ โอ้โห งาม โอ้โหบอกเลยว่า งานของบันเพสโตนี่มือไม่ตกจริงๆนะฮะและนี่ก็คือนะฮะ figure ของค่ายบันเพสโตนะฮะจัดจำหน่ายบริษัท Bandai นะครับกับ One Piece Stampede Glitter and Glamour นะฮะ Boa Hancock นะฮะเป็นชุดเวอร์ชั่นสีแดงนะครับโอ้โหถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sho-onTv ด้วยนะครับและถ้าเกิดคุณอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรืออยากติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับช่องเราแล้วก็ไปติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage Sho-onTv ได้เลยนะครับหรืออยากให้ผม review figure อะไรกันอีกนั้นก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างหรือไปขอที่ Facebook ได้เลยนะครับเราจะมีอัปเดตกันตลอดอย่างแน่นอนจะไม่ปล่อยให้ช้าอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับจะบอกว่าสวัสดีครับ
Have you ever seen anything? Have you ever seen?